สวัสดีค่ะ คุณครู rin จะมาสอนปั้นดินน้ำมันนะคะ เป็นรูปทรงพื้นฐานนะคะ เราได้ ดินน้ำมันมาลักษณะแบบนี้นะคะ พอแกะออกมาแล้วก็ มาบีบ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  ให้เด็กๆบีบบีบ นวดเขา นะคะ นวดนวดนวดค่ะคลึงคลึงคลึง นวดคลึงคลึงคลึง ให้ได้กล้ามเนื้อมือนะคะบีบบีบ นวดนวด บีบบีบนวดนวดนะคะ แบ่งมารูปทรงสำหรับรูปทรงแรกนะคะที่จะ ทำนะคะรูปทรงกลมเลยแบ่ง ดินน้ำมันออกมา ใช่ไหม ทรงกลมตอนแรกมันอาจจะยังไม่กลมใช่ไหมคะ เรามีวิธีการยังไงคลึงใช้มือน้อยๆของเรา คลึงไป คลึงคลึงคลึง คลึงคลึงคลึง นวดนวดคลึงคลึงนะคะ เราก็จะได้ทรงกลมนะคะ ได้ดินน้ำมันทรงกลม สำหรับรูปทรงต่อไปก็เป็นรูปทรงรีนะคะคุณครูจะใช้ สีชมพูนะคะ ขยำขยำเช่นเคยขยำขยำนะคะ ขยำขยำ ขยำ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 ให้เด็กๆขยำ แล้วแบ่งดินน้ำมันออกมานะคะ แบ่งดินน้ำมันออกมาปั้นปั้นปั้น ปั้นปั้นปั้น คลึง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  ปั้นคลึงคลึงคลึงนะคะวงรี คลึงคลึง ปั้นคลึงไปเรื่อยๆนะคะ เช่นกันค่ะ แล้วก็คลึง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 พอได้มันเป็นวงกลมแล้วใช้นิ้วกดลงมานิดนึง ใช้นิ้วกดมานิดนึงแล้วก็ เราก็จะได้เป็นวงรีนะคะ คลึงคลึงคลึงนะคะ คลึงเสร็จแล้วมันจะมีส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนหนึ่ง ของดินน้ำมันที่จะมีด้านหนึ่งที่แหลมๆใช่ไหมคะ แหลมๆอย่างนี้นะคะเราก็ค่อยกดนะคะ กดนะคะ เบาๆเบาๆสองข้าง ด้านนี้จะไว้ตั้งนะคะเราก็ใช้นิ้วแตะลง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้เขาเรียบนะคะ เนี่ยตรงนี้เรียบอันนี้ก็เป็นทรง ได้แล้วค่ะทรงกรวยคล้ายๆกรวย ที่เรา เวลาวิ่งนะคะจราจรนะคะ เราก็จะเห็นบ่อยๆนะคะอันนี้ทรงกรวยนะคะ ทรงกรวยเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไป เราจะมาทำดินน้ำมันของครูลินคุณครูลิน เราจะมาทำทรง สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะคะ เราจะมาทำทรงสี่เหลี่ยม เรามีสีม่วงสีม่วงสีชมพู สีเหลือง คราวนี้เราก็เดี๋ยวเอาสีม่วงดีกว่าเนาะ สีม่วงสลับกันเอาสีม่วงนะคะ หมุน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 นะคะ เอาสีม่วงมาหมุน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  นะคะหมุนเสร็จแล้ว ทุบ ทุบเบาๆนะคะให้ได้เหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็ต้องมี เหลี่ยมสี่ด้านนะคะ ไหมเด็กๆเห็นไหม ใช้มือของเรา ของคุณครูเป็นแล้วนี่สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเด็กๆเป็นไงคะของเด็กๆเป็นยังไงบ้าง ได้สี่เหลี่ยมแล้ววางลงนะคะต่อไป ทรงกระบอก วันนี้คุณครูลินจะใช้สีชมพูนะคะ สีชมพูอันนี้สีชมพูหมุนหมุนหมุน ครึ่งครึ่งครึ่ง ครึ่งครึ่งครึ่งเป็นลักษณะอย่างนี้ทำทรงกระบอก พอได้แบบนี้แล้วคล้ายๆเส้นใช่ไหมคะแล้วเราก็ใช้มือสองมือประคองเขา ตับ นี่ก็คือทรง ได้แล้วค่ะเด็กๆได้ไหม ได้แบบคุณครูไหมคะทรงกระบอกนะคะ เห็นไหม เราได้ รูปทรงทั้ง5ทรงแล้วเรามาทวนกันดีกว่าว่ามีทรงไหนบ้างมีทรงกลมทรงรี ทรงกรวยอันนี้ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันนี้ทรงกระบอกนะคะ เด็กๆเก่งมากค่ะเด็กๆแล้วเรามาลองดูซิว่า ในนี้มีสีอะไรบ้าง สี อันนี้สีอะไรคะสีม่วงอันนี้สีชมพูอันนี้สี เหลืองนะคะสลับกันใช่ไหมอันนี้สีม่วงม่วงชมพูเหลือง ม่วงชมพู เด็กๆได้ผลงานตามนี้แล้วเก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ นะคะ คุณครู rin จะมี งานสนุกสนุกงานกิจกรรมแบบนี้ให้ ทำ เรื่อยๆเลยนะคะ EP สำหรับ EP หน้าก็จะเป็นการ มีกระดาษใบงานให้ไปแล้ว ก็จะเป็นการ ทำหมวกสวมศีรษะนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์เช่นกัน ระบายสีแล้วก็พร้อมด้วยมีการตัดด้วยนะคะ พบกัน EP 2 ค่ะ สวัสดีค่ะ